ขนมเทียน การผสมผสานทางวัฒนธรรมผ่านเทศกาลตรุษจีน ภาพ ขนมเทียน ขนมเทียนขนมมงคลประจำเทศกาลตรุษจีนที่รัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์ในกาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน ตรุษจีนเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของชาวจีนทุกหมู่เหล่า เป็นเทศกาลใหญ่ที่กินเวลายาวนาน ในประเทศไทยก็มีการจัดเทศกาลนี้เช่นกัน แต่ขั้นตอนจะรวบรัดกว่าในเมืองจีนมาก ช่วงเทศกาลจะมีสามวันคือวันจ่ายวันไหว้และวันถือหรือวันเที่ยวนอกจากนี้คนไทยที่ไม่มีเชื้อสายจีน บางกลุ่มก็รับวัฒนธรรมนี้ไปด้วย ของไหว้ประจำเทศกาลตรุษจีนนั้นแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหมู ไก่ เป็ด และขนมต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนมเข่งหรือขนมเทียน แม้แต่ในพระราชสำนักก็ยังมีงานพระราชกุศลเลี้ยงพระตรุษจีน ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามและเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธี สิบสอง เดือนอีกด้วย ขนมเทียนถือเป็นขนมมงคลที่นิยมมากไม่เพียงแต่ตรุษจีนเท่านั้น ในช่วงเทศกาลต่างๆก็นำขนมชนิดนี้มาใช้ด้วยเช่นกัน โดยสื่อความหมายถึงการมีชีวิตที่ราบรื่น เพราะเป็นขนมที่มียอดแหลมคล้ายกับยอดเจดีย์ สันนิษฐานว่าขนมเทียนเป็นขนมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนคิดมาเอง เป็นขนมที่มีต้นกำเนิดมาจากเหนียนเกาหรือขนมเข่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองทรงเคยกล่าวถึงขนมชนิดนี้ในพระราชนิพนธ์เรื่องกาพย์เหชมเครื่องคาวหวานบทหนึ่งว่า รสรักยักษ์ลำนำประดิษฐ์ทำขนมเทียน คำหนึ่งนิ้วนางเจียนเทียนหล่อเหลาเกลากลึงกลม ขนมเทียนจึงได้กลายมาเป็นขนมประจำเทศกาลตรุษจีนอีกหนึ่งอย่างคู่กับขนมเข่ง ภาพ ขนมเทียนในหม้อที่กำลังจะนำไปนึ่ง ขนมเทียนทำมาจากแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้า กวนกับน้ำตาลแล้วนำไปนึ่งมีไส้ห่อด้วยใบตองเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ไส้เค็มทำจากถั่วทองนึ่งผัดให้เข้ากันกับพริกไทย เกลือและน้ำตาลทรายส่วนไส้หวานทำจากมะพร้าวขูดฝอย ผัดให้เข้ากันกับน้ำตาลและเกลือเล็กน้อย คล้ายกับไส้ของขนมใส่ไส้ สื่อถึงความหวานชื่นราบรื่นและสมบูรณ์พูนผลนั่นเอง เหตุที่ได้ชื่อว่าขนมเทียน เพราะเนื้อแป้งมีลักษณะเนียนคล้ายกับเนื้อเทียน ในภาษาจีนกลางไม่มีคำเรียกขนมเทียน ส่วนในภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกด้วยคำในภาษาไทยว่า หอนุ่มเทียน นอกจากจะใช้ขนมเทียนในเทศกาลตรุษจีนแล้ว สำหรับคนในภาคเหนือก็นำเอาขนมเทียนหรือที่เรียกว่า หนมจอก มาใช้ในงานปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์ของชาวล้านนาด้วยเช่นกัน ดังนั้นขนมเทียนจึงถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ของคนไทยเชื้อสายจีน โดยไม่เพียงแค่เป็นขนมที่มีรสชาติอร่อย แต่ยังเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และการรักษาเอกลักษณ์ผ่านขนมที่มีความหมายทางวัฒนธรรม ภาพ การกวนแป้งขนมเทียนเพื่อนำไปห่อไส้ ภาพ ขนมเทียนที่นึ่งจนสุกและพร้อมทาน